อ่ะสวัสดีครับช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับซ่อมไฮบริดนะครับ สี่สิบแปด โวลต์ ห้า กิโลวัตต์นะครับหรือ ห้าพัน วัตต์นะครับรุ่นยอดฮิตนะครับ ตัวนี้นะครับผ่านการซ่อมมาบ้างแล้วนะครับ ลูกค้าส่งมาซ่อมเนาะ ก็ยังไม่ถือว่าเยินแล้วก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ ซ่อมมาแล้วก็ไม่เป็นไรเนาะอาการที่ตรวจสอบก็คือนะครับ IGBT ตัวเดิมที่ส่งมาไม่เสียนะแต่มีปัญหาที่ชุดจ่ายไฟ นะครับทำให้เครื่องนี้เปิดเครื่องไม่ติดนะครับ เปิดเครื่องไม่ติดแล้วก็ ก็หน้าจอติดขึ้นมาแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ดับหายไปเนาะทีนี้นะครับ อาการที่ตรวจเจอนะครับ ตอนนี้ ปรากฏว่านะครับ อุปกรณ์พวก เอส เอ็ม ดี พวกนี้นะครับ รู้สึกว่าจะมีปัญหาเยอะเลยก็ ไล่เปลี่ยนทั้งหมดเลย ไล่เปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับ อุปกรณ์ Zener นะครับ แล้วก็ มี opto อยู่ตัวหนึ่งนะครับ มีปัญหาก็เปลี่ยนออกนะครับ ทีนี้ปัญหามันมีอยู่ว่านะครับ เมื่อประกอบทุกอย่างเข้าไปแล้วนะครับ ผมได้ใช้ component วัดนะครับ เช็คอุปกรณ์ IGBT นะครับ ปรากฏว่ามันมีตัวหนึ่งที่รู้สึกว่านะครับ มันจะ ผิดปกติก็คือตัวนี้นะครับ ตัวที่ยังไม่ทันได้ใส่ IGBT เข้าไปนะครับ ความผิดปกติของมันก็คือว่าเดี๋ยวผมจะวัดสัญญาณ component ให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ ดูที่หน้าจอ component นะครับนี่ ถ้าตัวปกตินะครับสำหรับเครื่องนี้นะไฮบริดนะ นะครับ ตัวปกติมันควรที่จะขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับไฮบริดเครื่องนี้นะครับ แล้วก็ สำหรับ component เครื่องนี้นะครับ เครื่องอื่นอาจจะขึ้นแบบอื่นนะใครคนช่างคนอื่นอาจจะวัดสัญญาณได้อีกแบบหนึ่งนะครับ แต่นะครับเราใช้ ประสบการณ์นิดนึงนะครับ วัดซึ่งผมก็ทำมาหลายเครื่องแล้ว มันควรที่จะอยู่แบบนี้นะครับ สัญลักษณ์นะครับ นี่ตัวที่หนึ่งอยู่แบบนี้นะครับ ตัวที่สองอยู่แบบนี้นะครับ มันจะมาเป็นคู่แบบนี้นะครับ วัดขาหนึ่งกับขาสามมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เครื่องไฮบริด แล้วก็อีกตัวที่สี่มันจะเป็นแบบนี้เห็นไหมมันไม่เหมือนกันนะ นะครับ มันควรที่จะมีเป็นคู่นะครับ ตัวแบบนี้มันควรที่จะมีสองอันนะครับ สัญลักษณ์แบบนี้มันก็ควรที่จะมีสองตัวนะครับ IGBT output สี่ตัวนะครับ ที่ไล่ให้ดูเมื่อกี้นะครับ แบบนี้มีสองตัวนะครับ แบบนี้อ่าแบบนี้นะครับที่ว่ามีสองตัวนะ อันนี้ตัวที่หนึ่ง อันนี้ตัวที่สองนะครับ อันนี้ตัวที่สามสัญลักษณ์ตัวเนี้ยเนี่ยที่วัดอยู่ตอนนี้มันควรที่จะมีอีกตัวหนึ่ง ซึ่ง มันเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหม สัญลักษณ์มันมันมันผิดแปลกนะครับ สัญลักษณ์แบบนี้ เอ่อถือว่าผิดปกติเนาะสำหรับเครื่องนี้นะมันควรมันควรที่จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้นี่สัญลักษณ์ควรที่จะเป็นแบบนี้นะเอากลับมาดูตรงนี้ใหม่นะครับ นี่ตัวที่ผมวัดให้ดูเมื่อกี้นะครับสัญสัญลักษณ์แปลกๆมันอยู่ตัวนี้นะครับ เห็นไหมคู่มันก็คือตัวนี้นะครับ สัญลักษณ์มันมันได้นะครับ ส่วนตัวนี้ไม่ได้นะครับ ก็ไล่วงจรอยู่เป็นชั่วโมงเลยนะครับ เปลี่ยนทั้ง R ขา gate ทั้งที่มันไม่เสียออฟเอ่อ Zener ด้วย Zener ก็เปลี่ยนทั้งที่มันไม่เสียไดตัวใหม่ที่เปลี่ยนเข้ามา ก็เปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปอีกตัวหนึ่งลองสลับ gate drive แล้วนะครับ opto เนาะลองสลับ opto แล้วก็ยังเหมือนเดิมนะครับ สัญลักษณ์ยังไม่ได้นะครับ แต่ปรากฏว่านะครับ ปัญหามันคือเจ้าตัวนี้นะครับ C นะครับเป็น เอส เอ็ม ดี ตัวเล็กนิดเดียวนะครับ ตรงนี้ปัญหามันมันมันอยู่ที่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ มีปัญหาอยู่ ก็เลยนะครับ เช็คกว่าจะเจอนะครับ พอเจอแล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดูตอนนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะใส่เข้าไปนะอ้าวเกือบหายนะครับ ใส่เข้าไปแล้วจะมาวัดสัญลักษณ์ให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับปิวหายไปทีหนึ่งแล้วไอเนี้ยโอเคนะ เดี๋ยวมาทำใหม่ให้ดีกว่าเดิมนะครับ ตอนนี้ผมใส่คาปาเจ้าปัญหากลับเข้าไปแล้วนะครับ ที่ภาคจ่ายไฟนะครับ ทีนี้เรามาวัดสัญลักษณ์ตัวนี้กันนี่ตัวนี้นะครับ เมื่อกี้ที่มีปัญหานะครับ ทีนี้กลับไปดูหน้าจอ component ใหม่นะครับ เดี๋ยวก่อนนะก็รอคาปามันเย็นตัวสักพักหนึ่งก่อนที่จะกลับไปวัดนะครับ ไม่งั้นสัญลักษณ์มันอาจจะผิดเพี้ยนนะครับ รอมันเย็นสักพักหนึ่งโอเคนะครับ สัญลักษณ์มันควรที่จะเหมือนตัวนี้นะครับสองตัวเนี้ยมันทำงานร่วมกันนะครับ เมื่อกี้ไอไอตัวเนี้ยสัญลักษณ์มันขึ้นแปลกๆนะครับ ถ้าใส่ IGBT เข้าไปอาจจะมีปัญหาได้ อาจจะทำให้ IGBT ระเบิด ซึ่งมันอาจจะไม่ได้เสียแค่ตัวเดียวตัวนี้ มันอาจจะทำให้ตัวอื่นนะครับพังไปด้วย เพราะฉะนั้นก่อนใส่อะไร ก่อนใส่ IGBT นะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ ชุดภาคไดพวกนี้ ชุด gate drive นะครับ ต้องเช็คอย่างละเอียดนะครับ โดยเฉพาะ IGBT ฝั่ง Output นะครับทำงานกับไฟสูงมากนะครับ สามถึงสี่ร้อย โวลต์ ชุด gate drive นะครับ R ขา gate ที่เป็น เอส เอ็ม ดี พวกนี้นะครับ Zener ด้วยนะครับ แล้วก็โดยสำคัญก็คือ Opto ชุดนี้นะครับสำคัญมาก เพราะฉะนั้นต้องทำให้ผ่านก่อน ก่อนที่จะใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูสัญลักษณ์กันว่ามันพร้อมที่จะใส่ IGBT เข้าไปหรือเปล่านะครับ โอเค ดูที่จอนะครับตัวนี้นะครับ เมื่อกี้ที่มีปัญหา นี่เห็นไหม ตอนนี้สัญลักษณ์นะครับ มันกลับมาปกติแล้วนะ อันนี้คู่มันนะครับ ส่วนนี้คือตัวมันนะครับ เห็นไหม มันจะเริ่มกลับมาคล้ายๆกันแล้วเหมือนกันแล้วนะครับ อาจจะผิดแตกต่างกันนิดนึง เนื่องจากว่ายังไม่ทันได้ใส่ IGBT เข้าไปนะครับ แต่เห็นไหม อันนี้คือคู่มันนะครับ อันนี้คือตัวมันซึ่งเมื่อกี้นะครับ มันมีปัญหาอยู่สัญลักษณ์เป็นแปลกๆ ตอนนี้กลับมาทำงานปกติแล้วนะครับ เห็นไหมนะครับ ก็ไล่วงจรอยู่ร่วมเป็นชั่วโมงเลยนะครับ ไล่วงจรอยู่เป็นชั่วโมงเลยนะครับ เช็คนู่นเช็คนี่ไล่เปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่ทั้งตัวเสียแล้วก็ไม่เสียไล่เปลี่ยนทั้งตัวเสียแล้วก็ตัวไม่เสีย แต่ยังไม่เจอปรากฏว่าที่มันมีปัญหาก็ชิปนะครับ เอส เอ็ม ดี ตัวเล็กนิดเดียวนะครับ ตัวเล็กนิดเดียวแต่สร้างปัญหาให้เป็นชั่วโมงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับใครที่ ดูอยู่นะครับ อาจจะเจอปัญหานี้ก็ได้นะครับ เราไม่ใช่ว่าเปลี่ยนแค่ IGBT ก็ได้นะ ชุดภาคไดนี้สำคัญมากนะครับ โดยมากแล้วถ้า IGBT ระเบิดหรือ IGBT ช็อต ชุดไดพวกนี้จะมีปัญหาไปด้วย โดยเฉพาะ opto นะครับ แล้วก็ชุดนี้ที่แน่ๆ ชุดนี้เสียแน่ๆนะครับ ตรวจเช็คให้ดีเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอสั้นๆไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไม่ได้มาซ่อมให้ดูนะช่วงนี้ งาน แน่นมากๆเลยยังไงก็ ต้องขออภัยคนที่ส่งงานมาแล้วอาจจะช้าหน่อยนะครับ ช่วงนี้ยังไงก็ ขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับ ยังไงก็จะทำ จะพยายามเร่งออกให้เร็วที่สุดนะครับผม โอเคสวัสดีครับ